พวกแบบว่าเล่นไม่มีกลุ่มนะเราก็อยากเล่นอ่ะควรซื้อแบบ
โอ้มีสัญญาณการขโมยด้วย
มันเขาเริ่มเล่นอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้า คิดเป็นการอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเริ่มเล่นเราซื้อต่อได้
อ๋อถ้าจอดไว้เนี่ยปิดเครื่องไว้ล้อหมุนเนี่ย
มีครับ
ถ้าไปยุ่งกับตัวเขา
โอ้โหมันถ้าล้อหมุนเนี่ยมีคนเข็นไปมันร้องเลย
เนี่ยมันจะมีติดสวิตช์ได้มีรีโมทกันขโมย
โอ้โห มีเกด้วยใช่ไหมฮะนี่เป็นเก
ไม่ให้เป็นวัดไฟเฉย
วัดไฟอะไรพวกนี้
เล่นไม่มีกลุ่มนะเราก็อยากเล่นอ่ะควรซื้อแบบ
โอ้มีสัญญาณการขโมยด้วย อ๋อถ้าจอดไว้เนี่ยปิดเครื่องไว้ล้อหมุนเนี่ย
ถ้าไปยุ่งกับตัวเขา
โอ้โหมันถ้าล้อหมุนเนี่ยมีคนเข็นไปมันร้องเลย
เนี่ยมันจะมีติดสวิตช์ได้มีรีโมทกันขโมย
โอ้โห มีเกด้วยใช่ไหมฮะนี่เป็นเก
ไม่ให้เป็นวัดไฟเฉย
วัดไฟอะไรพวกนี้ โอ้โหนี่9,000 กว่าบาทเอง
คันนี้11,000
อ๋อคันนี้11,000
โฮมโปรขายอยู่19,000 บาท
คนละแบบใช่ไหมฮะคนละแบบกับคัน
อันนี้จะแข็งแรงกว่านิดนึง
คันนี้หมื่นนิดนิด
11,000 บาทแต่ก็เอาก็ลดได้
11,000 บาท ต่อรองได้
แต่ถ้าในโฮมโปร
เนาะ
ลูกค้าบอกขาย19,000 บาท
โอ้โหนี่นะฮะ อันนี้เขามีรับประกันจากศูนย์อยู่แล้วรับประกันจากคน
ก็ซื้อกับผมก็ดูแลให้คือคำว่ารับประกันรถ
อ๋อ
จีนจะเสียอย่างหนึ่งคือจะไม่ดูแลจะไม่รับประกันแต่ถ้าทางเราเนี่ยเราสามารถ
ฮะ ฮะ
cover เขาได้นะฮะ
อ๋อ รับมาจากเอเย่น
เราก็ตัดมาจากโรงงานจากเอเย่นเขาละครับแต่ว่าเขาในการซื้อขายของรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะไม่มีรับประกันแต่
ฮะ ฮะ ฮะ
ที่ร้านจะดูแลแทนเขา
ดูแลให้อ๋อคือแบตเตอรี่อะไรพวกนี้
ดูแลให้ ครับครับมันไม่เสียง่ายบอกเลย
แบตเตอรี่อยู่ได้นานไหมฮะ
4-5 ปี
4-5 ปี
พี่ไอ้ตัวนี้ขายอยู่เท่าไหร่
ก็คือมันจะลดลงเรื่อยๆเนาะ
ตัวนี้
อันนี้ 5,500
กี่ speed พี่
เอ่อ
3 21
21 1 2 3 4อันนี้แต่ก่อนขาย8รถดี
อ่า ถูกลงเยอะเลย
มีที่ถีบด้วยนะฮะเป็นจักรยานนะฮะตัวนี้
2 ปี แรกๆผมซื้อมา
นี่นะฮะ ปั่นได้นะอุ้ยร้องอีกแล้ว
ก็
มีสัญญาณการขโมย ดีนะฮะมีระบบการขโมยด้วย
คือ อันเนี้ยเป็นรถที่ดีไซน์มีที่ปั่นเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ประเทศไทยคือเมืองนอก
ฮะ
น่าจะ
มอไซค์ก็ขี่บนฟุตบาทไม่ได้พอมีขาถีบเนี่ยมันกลายเป็นว่าข้อของกฎหมาย
เราปั่นได้
มันทำให้ตำรวจจับเราไม่ได้คือพูดง่ายความฉลาดของมนุษย์
ก็คือสามารถปั่นได้
ตอนนี้เขาทำมาสำหรับทั่วโลก
แต่อันนี้ยังไม่จำเป็นต้องจดทะเบียน
มันจดยังไม่มีการจดทะเบียน
เพราะว่าเหมือนกับซีซีหรืออะไรยังไม่ถึงเนาะแล้วความเร็วมันไม่เยอะ
ซีซีมันน้อย
พี่แต่อันเนี้ย
ก็ไม่เยอะได้เต็มที่ก็50
กับ
นี่นะฮะ นี่นะครับก็มีหลายรุ่นเนาะอันนี้เห็นที่จอดข้างหน้าก็มีหลายรุ่น
ครับไอ้อันนึง
3,000 กว่าบาทก็มี
ก็ไอ้ตัวหนึ่ง9,000ถ้าตัวนี้
อ๋อนะฮะ
พี่ไม่ต้องบอก
นี่ฮะเดี๋ยวโอ้โหนี่ดูสเก็ตกันใหญ่เลย
ค่ะไม่มันกำลังเป็นที่นิยมไง
นะเดี๋ยว
ตัวนั้นเนี่ยจะซอฟต์ลงมาหน่อยเจ้า
นี่นะฮะไอตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คือ 9,000
ครับ 8,900 อะครับ
8,900 แต่ตัวเนี้ยที่เมื่อกี้คือ10,000ใช่ไหมฮะตัวใหญ่นิดนึงวิ่งได้ไกลกว่า
นี่11,000
แบตเตอรี่ใหญ่กว่า
ไม่หนีกัน
ไม่หนีกันเนาะ นี่นะฮะ
แต่สมรรถนะตัวนู้นมันนิ่ง
แล้วไอ้ตัวเล็กนี้ก็ 3,000 กว่าบาท อ๋อนี่นะฮะ 3,000 กว่าบาทนะฮะอย่างนี้ มาคุยกับเฮียตุ้มได้เลยนะฮะ โทรมาคุยก่อนได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวผมปัก location ร้านไว้ให้นะฮะ อยู่ริมถนนนี่เองนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดวิ่งผ่านมานี่นะฮะดูสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะมี จักรยานอยู่นี่นะฮะตรงฝั่งนี้จะเป็นมือสองนะครับ เฮียแกจะรับ service ด้วยนะฮะมีร้าน service ด้วย นี่นะครับเบอร์โทรตรงนี้โทรได้เลยใช่ไหมฮะ นี่นะฮะ ชื่ออะไรนะเฮียตุ้มใช่ไหม พี่ตุ้มนะพี่ตุ้มนี่นะฮะติดต่อพี่ตุ้มได้เลยนะฮะเบอร์โทรตรงนี้นะฮะ นะครับ
อันนี้ก็ เป็น
เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงร้านที่แกขายอะไหล่นะฮะ แกจะนี่ฮะมีรับ service ด้วยจักรยานด้วยข้างในนะฮะ นี่นะฮะ มียางเลย แล้วก็ข้างในนี่นะฮะ มีรับ service จักรยานนะฮะแล้วแกเล่นกีตาร์ด้วยเนี่ย <laughs> พี่ตุ้มนะฮะพี่ตุ้มหรือเฮียตุ้มก็ได้นะฮะนี่เบาะมีหมดนะ มีเยอะเลย หมวกก็มี คราวที่แล้วแกเอาหมวกแบบวินเทจมานะฮะไม่ทราบมาซื้อกันหมดยัง น่าจะหมดแล้วนะฮะ หมวกกันน็อกแบบวินเทจจักรยานอ่ะตอนนั้นอ่ะร้านแกมีขายนะมีเพื่อนๆถามมา ที่เป็นปีกนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูจักรยานมือสองด้วยนะฮะ ตอนนี้มีจักรยานไฟฟ้าด้วยนะโอ้โหแบต นี่คันนี้เท่เลย แกขายไม่แพงนะแกขาย 3-4 พันเองบางคันนะฮะ 2,000 3,000 เอง เนี่ยนี่มีเบาะลมขายเบาะลมด้วยหรือว่าให้ลูกเล่นเนี่ย <laughs> โอ้เบนชี่ นี่ฮะเบนชี่ประกบกับนิคอน ฮะ นิคอนนี้มันกล้องถ่ายรูปดีกว่า กระเป๋านิคอนนะฮะประกบกับเบนชี่นี่นะฮะเป็นเหมือนกับ touring นะฮะ touring คันนี้โทรมาถามเฮียตุ้มได้เลยนะฮะ มีจีออสข้างในด้วยนะจีออสเนอะ อุ้ยจีออสข้างในสวยนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะจีออส นี่นะฮะ นี่จีออสนะฮะ อันนี้คือจีออสนะฮะ โอ้โหเป็นไฮบริดนะฮะไฮบริด ถ้าอยากได้ลองโทรมาถามเฮียแกนะฮะแต่รับรองว่าที่นี่ไม่แพงนะฮะดูชุดขับดู ชุดขับเป็นอะไรไม่รู้นะ เงาแวบเลยนะฮะข้างใน นี่นะฮะ
ตัวนี้พี่อัพลูกปืน G10 แล้ว เปอร์โยตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนจาน 58 แล้วใส่สเปคแล้ว
ลูกค้ามานะฮะลูกค้ามาชมจักรยาน
ก็ราคาเดียวกันไปเลย
เปอร์โย
อันนี้วิ่งแน่นอน รับประกัน
โอ้เปอร์โยมาแล้วนี่ฮะคราวที่แล้ว
เพิ่ง มัน เพิ่งได้มาคันนึง
นะคราวที่แล้ว ที่ขายออกไปแล้ว
ขาย
เปอร์โยคันนี้
ไป 4-5 คันแล้ว
หลายคันแล้วเนาะที่แบบว่าตั้งขึ้นนะคันนี้ แล้วจีออสข้างในคันเท่าไหร่ฮะ
นั้น 6,500
6,500 เองนะฮะชุดขับเป็นอะไรฮะ
น่าจะเป็นพวกตระกูล
จานสวยเนาะ
RVO ฮะ
จานสวยมาก นี่ฮะ
จะกำลังจะใส่ตะแกรงยังไม่ได้แต่ง
อ๋อ
เด็กกำลังจะแต่งให้เป็นอย่างนี้
คันนี้เบนชี่เลยเบนชี่คันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ อันนี้ผมขาย 7,000
7,000 เอง นี่แต่งเรียบร้อยแล้วอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ตะแกรงหน้า 8อันนี้ตะแกรงหน้านี่แปลกมาก
อ่าฮะ
อันนี้วินเทจนะ
7,000 กว่าบาทเองนะฮะ อันนู้นก็ถ้าอย่างสภาพนู้นก็ 7,000 กว่าบาท
ไม่ 6,500 แต่ถ้าใส่ตะแกรงแล้วก็อยู่ที่ 7,000
6,500 เหลือ 7,000 อัน
จะใส่ตะแกรงตัวนี้
ฮะใส่ตะแกรงให้ตะแกรงอย่างดีเลยนะ ร้านนี้เปิดทุกวันนะฮะ
ส่วนมากจะเปิดทุกวันยกเว้นหนีไปปั่นจักรยาน
อ๋อนี้เป็นปั่นจักรยาน <laughs> ช่วงนี้หน้าร้อนนะ
แต่ตอนนี้ไม่ได้ปั่นเลย
นี่นะฮะนี่ของเฮียแกนะฮะ
มีสระว่ายน้ำก็มีนะครับ
ฮะ เมื่อกี้ผมยังพูดเล่นๆว่าขายไหมเนี่ย
ขายครับ
ผมนึกว่าของลูก <laughs> ขายด้วยโอ้โห ขายส
800
ระว่ายน้ำนะ800 กว่าบาทเอง ช่วงนี้หน้าร้อนนะฮะใครอยากได้สระมาเลยนี่คือสระใหญ่
สระใหญ่
850 กว่าบาทนะฮะ โอ้แขวนเท่าแล้ว เสียดายมากนะฮะคันนี้นึกว่าแต่เฮียอันนี้ใช้ประจำตัวเลยนะฮะ
ถ้าอยากได้หาให้ได้
หาให้ได้
บอกความสูงมาอย่างเดียว
เขาก็รอเฮียเบื่อเนี่ยเนาะ <laughs> คราวที่แล้วเฮียบอกว่าเอาไว้เฮียเบื่อก่อน <laughs> ใช่ไหมฮะ แต่ยังไม่เบื่อสักทีนะฮะยังปั่นอยู่เนาะ คอนเดนเดลนะฮะ แขวนไว้
ไม่ได้แขวนมันนาน
อ๋อ นี่นะฮะ
มีคันนี้รถไฟฟ้าไหมครับ
ฮะคันนี้รถไฟฟ้าฮะ
ครับ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ้คันนี้ก็รถไฟฟ้าเหมือนกันขับหน้าด้วยจักรยานไฟฟ้า
ใช่ครับ
โอ้โห
แรงมาก
โอ้ โอ้โหคันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
7,000 บาท
7,000 บาท เอาอันนี้แต่งทำเองหรือเปล่าฮะหรือว่า
ทำเองครับประกอบเอง
หมายความว่ามันเป็นจักรยาน
เป็นจักรยานธรรมดาแต่ว่ามาทำเป็น
แต่ว่าเอามาใส่เฟืองอะไรเป็นรถไฟฟ้า
ไฟฟ้า ครับ
ใส่แบต
ก็
โอ้โห แสดงว่าเฮียนี่ทำตอนนี้ประกอบรถไฟฟ้าด้วย
มันซื้อมาก็ประกอบได้อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ถ่านก็เป็นลิเธียม
โอ้ถาดไว้อย่างนี้เลย
ครับเอา
เอายกออกไปได้
ออกกันขโมยได้เลยเอาออก
อ๋อไปชาร์จได้เลยโอ้นี่กล่องดัดแปลงเองเลยเนี่ย
ชาร์จได้เลย อันนี้กล่องของมอเตอร์ไซค์ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้โห
กล่องของรถมอเตอร์ไซค์แล้วมาแปลง
โอ้สนใจโทรมาเลยนะฮะ 7,000 กว่าบาท โอ้โหสวยเป็นจักรยานปั่นได้จริงเลยมีเกียร์อีกต่างหาก
มีชุดขับมี
นี่นะฮะอันนี้วิ่งได้ไกลไหมคันนี้ถ้าเกิดเอาไฟฟ้าอย่างเดียวนะ
วิ่งได้ 60 โลได้
เกือบ60 โล ด้วยความที่มันเบาใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่มันเป็นถ่านลิเธียมมันดีกว่า
อ๋อถ่านลิเธียม
คือแบตเขาดีกว่า
นี่นะฮะ แต่ตอนเราใช้เป็นไฟฟ้าเราไม่ต้องใช้เกียร์เลยเนาะ
ก็ถ้าสมมติเราปั่นด้วยมันก็จะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น
ฮะแต่
เพราะว่ามัน
เกียร์
ล้อหน้าใช่ไหมอิสระแล้วเราเอาล้อหลังบวกแรงเข้าไปด้วยมันก็จะเติมมากขึ้น
ล้อหน้าฮะ ก็คือว่าประหยัดไฟด้วยแล้วก็เราก็ปั่นเบาด้วย
ก็ถ้าแบตหมดเราก็สามารถปั่นกลับได้
แต่ถ้าบิดอย่างเดียวก็ได้
ได้
ถ้าเกิดแบตหมดปั่นยิ่งสบายเลยเพราะมีเกียร์ด้วย
ใช่
จะไม่หนักนะฮะ โอ้เท่าไหร่นะ 7,000 บาทถ้วนๆเลยนะฮะ
7,000 บาท
โทรมาคุยกับเฮียได้เลยนะฮะ นี่นะครับอยู่ตรงเนี้ยนะฮะอันนี้ไปเขาเรียกว่าวัชรพลตัดสะพานใหม่เนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมปัก location มาให้เลยนะฮะเหมือนครั้งที่แล้วปัก location ตาม location มาเลยนะฮะใต้คลิป นะฮะ อยู่ทางฝั่งซ้ายอยู่ตรงปั๊มนี่นะฮะปั๊ม PT นะฮะถ้ามาเนี่ย มีปตท. แล้วก็ PT เดี๋ยวผมดูปั๊มน้ำมันให้นะฮะ เนี่ยมีร้านกาแฟด้วย นี่นะฮะถ้าเกิดมาจากวัชรพลนะฮะ นี่จะเห็นปตท.อยู่เนี่ยปตท.กับ PT นะเห็นยัง ผมเดินมาให้เห็นนะฮะ นั่นมีปตท.อยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือนะฮะจากวัชรพลนะเห็นปตท.แล้วก็เขียวๆเนี่ย PT นะฮะ ติดกันเลย นะครับปั๊ม PT ตรงนี้ นะฮะ PT กับปตท.เนี่ยที่เห็นป้าย อยากเข้าปั๊มไหนเลือกเลย <laughs> นะฮะแล้วก็ชิดซ้ายมาเลยนะฮะเนี่ยร้านเฮียแกอยู่ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้ นะครับ สนใจมาชมได้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ติดกับร้านกาแฟสดเนี่ยนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ เนี่ย PT ปตท.นะถ้าเห็นนู้นอ่ะเห็นเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินอยู่วิ่งมานะตรงนี้ไปสะพานใหม่นะฮะฝั่งนี้ไปสะพานใหม่ นี่นะฮะก็คือจอดหน้าร้านเฮียได้เลยนะฮะตรงนี้ จอดตรงนี้ได้เลยนะฮะจอดหน้าร้านเฮียได้เลย มีพวกแผ่นสเก็ตบอร์ดเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็นี่ก็คือเบอร์โทรนะฮะ ผมมาคุยได้เลยนะฮะ